ผมเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นแค่นั้นเองผมไม่ได้เลี้ยงปลาเป็นอาชีพ
อ๋อเลี้ยงปลาไว้ดูเล่น
ผมได้ฟังเสียงปลาได้โอยอาหารให้ปลาแล้วสบายใจ
ครับ
นี่นี่ปลาก็ก็พอถึงเวลาผมไม่ได้จับกินมาหรอก เลี้ยงไว้ดูเล่นแค่นั้นเอง
ปล่อย เลี้ยงไม่ปล่อย
ฮะ
เลี้ยงไม่ปล่อย
อ่าเลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้
ครับ
เลี้ยงเป็นเพื่อน
ติดเพื่อน
แล้วตรงนั้นต้นทุเรียนอะไรครับอาจารย์ที่
ใจเหงา
ทุเรียน
มียอดยอดขึ้นมา
อ่าทุเรียน
อาจารย์พาพาพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
อ่าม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 า
อ่าได้ข่าวว่าตัวนี้ขึ้นออกยอดทุเรียนสวยมาก
เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าอ่ะอาจารย์เขาเล่าถึงเรื่องของอ่าอ่ามูซันคิงผสมกับอะไรอาจารย์ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เมื่อเช้า อ่า นี่ต้นทุเรียนผสมใช่ไหมอาจารย์
ต้นนี้ผมพยายามเป็นตุ๊
อ๋ออาจารย์ผมเห็นแล้วอาจารย์ผสมทุเรียนนี้กับพริกใช่ไหมอาจารย์นี่เห็นไหมขึ้นพริกด้วยใช่ไหม
ต้น อ่าอ่าอ่ามันมันอยู่ร่วมกัน
เอาอยู่
เออ
แต่แต่ต้นนี้ต่อไปผมจะทำมูซังคิงด้วยแล้วก็ทำแดงอินโดด้วย
แล้วเห็นไหม อ่า
อืม
ทำหมอนทองด้วยเอามาติดเข้าไปไกล
อาจารย์นี่นี่นี่ที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ย
นี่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 เรียนบ้าน
อันนี้คือการชมเพาะแตกกันยังไงเนี่ย
อ่าทาบ
ทำไหมเพาะ ทาบเกง
ทาบ ทาบต้นเลย
ทาบต้นอ๋อ
ครับต้น
โอ
ทาบต้นนี่คือต้องต้องต้องแหวกข้างในไหมหรือว่าต้อง
้ เวะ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 แล้วก็มาทาบเข้าไป
อ๋อเอากรีดกรีดให้เป็นแผลใช่ไหมเป็นรอยทั้งสองข้างใช่ไหม
ใช่เป็นแผลทั้งทั้งสองข้างแล้วก็
แล้วมาทาบกิ่งอันนี้คือทาบต้นนะไม่ใช่ทาบกิ่ง
อ่า ไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเคนี่คือทาบกิ่งนะ
อืม
ติ
ครับมูเซนคิงอะไรอาจารย์นี่
ครับต้น
มูตังกินกับทุเรียนบ้านแต่วันนี้ผมจะเอาปันปันอื่นมามามาทาบเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ทาบให้มันไล่หลายปันในหนึ่งต้น
อ๋ออ๋อคือต้นหนึ่งได้กินหลายพันเลย
หนึ่งต้น
อ่า
อ๋อให้มันผสมพันธุ์กันเอง
โอเค
ใช่มันอยู่ทีนี้มันมันมันอยู่นะมันคงเลี้ยงไม่รอดหรอกเพราะว่าที่มันน้อย
อืม
แต่ผมมีวิธีเห็นไหม
อะไรอาจารย์
เสริมรากมีทุเรียนมีทุเรียนอยู่
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อ
นอกเห็นไหม นี่มีอยู่หนึ่งต้นตรงนี้ต้นตรงนู้นสามต้นแล้วพอมันขึ้นผมเอามาทับตรงนี้อีกทีหนึ่งกลายเป็นทุเรียนต้นนี้จะอยู่ได้
อ๋อ อ๋ออืม อืม อื
อ๋อ
ทุเรียนคอนโด
ม โอเคทุเรียนคอนโด
ทุเรียนคอนโดเยี่ยมมากอาจารย์คอนโด
ทุเรียนคอนโดทุเรียนคอนโด
ผมอยากจะซื้อแต่ห้องอะไรอาจารย์เนี่ย
ครับ
ขายห้องเท่าไหร่คอนโดอาจารย์เนี่ย
โอ้ผมมีคอนโดเยอะที่ที่สวนผม
นี่นี่อาจารย์นี่ที่อาจารย์ให้ผมไปหัวนี่นี่คืออะไรเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่คืออะไร นี่ต้นนี้เหรอเขาเรียกว่าต้น
ก็เรียกครับต้นนี้แหละ ต้นอะไรแล้วผมก็ไม่ใช่รู้จักชื่อแต่ว่ามันเป็นไม้มงคลนะ
เศรษฐีพันล้านไหม
ไม้มงคล
ไม่ใช่นี่ตัวนี้เศรษฐีพันล้าน
นี่ที่เป็นเม็ดดำเม็ดแดงๆนี่เศรษฐีพันล้าน
นี่เหรอ ตัวนี้เหรอเศรษฐีพันล้าน ไอ้ที่เขาบอกขายต้นละแสนต้นละหกหมื่นตัวนี้เหรอครับ
ต้องโตโตต้องโตโต
ต้นโตๆใช่ไหมเศรษฐีพันล้าน
ต้องโตโต
เออใช่ใช่ใช่รวยรวย
นี่นี่นี่เป็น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 
ไม้มงคล
ไม้มงคลเนาะ
อ่ามันดูดสาร
อ่าอาจารย์ก็ให้ผมมาหัวหนึ่งนะ
โอเค
ครับ
ครับไปเพาะไปปลูกถ้ามีตานะฮะขอบคุณมาก
โอเคโอเคโอเค อ่า
โอเค
อาจารย์ครับ
ครับ
โอเควันนี้รายการเอโจนะครับวาไรตี้เกษตรไทยนะครับที่นี่เป็นสถานที่อ่าเขาเรียกว่าเชิงอนุรักษ์เรื่องของการให้ความรู้เรื่องของเกษตรกรแนว
อ่ะ
เกษตร
ใหม่
แนวใหม่
จากธรรมชาติวิถีชีวิตที่เราอยู่กันแบบในท้องไร่ท้องนาท้องสวนสวนยางพาราสวนปาล์ม
อืม
อาจารย์ครับที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีสวนปาล์มเยอะไหม
ก็มีเยอะตอนนี้นะมีเยอะ
อาจารย์ครับอย่าลืมแนะนำให้ชาวบ้านสวนปาล์มใช้คู่นี้นะ
วันนี้ผมสนใจมากถ้าเจ็ดวันได้ตัดเจ็ดวันได้ตัด
ครับ เพราะว่าเจ็ดวันได้ตัดครั้งหนึ่งอาจารย์จากยี่สิบวันตัดเนี่ยนี่ผมก็ไม่เชื่อนะแต่มันเกิดประโยชน์และเกิดผลแล้วที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ตำบลชัยบุรีครับพี่น้องที่ดูคลิป
โอเค โอเค
ย้อนหลังอยู่ก็ไปชมได้ครับจากรายการเอโจวาไร
โอเค
อ่ะ
ตี้เพื่อเกษตรเพื่อไทย
อาจารย์มีอะไรฝากถึงพี่ๆน้องๆครับนิดนึงครับที่ชมอาจารย์อยู่ณตอนนี้ครับ
ครับ
วันนี้ผมแนะนำให้ลองมาทดลองใช้
อืม
อืม
ดู
อืม
ทดลองถ้าได้ผลวันนี้คุณคุ้มเกินคุ้ม
ครับอาจารย์
อืม
กับกับผลผลิตที่ได้มันเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับเพราะก่อนหน้านี้เมื่อสิบวันก่อนอาจารย์ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
สิบวัน
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อ
เป็นเพราะว่าพี่โจนี่แหละครับแนะนำให้อาจารย์ได้ทดลองใช้วันนั้นอาจารย์ก็ไม่ขัดขืนใจเนาะยินดีที่จะทดลองใช้นะครับสมัคร
ไม่ครับ จะ
เพราะอาจารย์ได้ยินว่าไม่ใช่เคมีอาจารย์เลยจับ
สมาชิกเรียบร้อย ไม่ใช่เคมีครับ
อ่า
อ่าลองดูครับ
ถ้าเป็นเคมีอาจารย์ก็ไม่เอาใช่ไหมครับผมก็ไม่เล่นด้วยฮะ
หนึ่งหนึ่งไม่ใช่เคมีสองปาล์มตัดเจ็ดวันได้ตัดนี่
ครับ
ถูกครับ
ผมสนใจตัวนี้เลยเอานะ
อืม อ
ตอน
เอามาทด
๋อ
นี้ที่
ลอง
ได้ได้ยินกับเจ้าของเลยนะฮะอ่า
สุราษฎร์ธานีนะครับตัดอีกแล้วเมื่อวานนะครับ
อ่า
อ่
เจ็ดวันตัดแปด
โอเค
าได้ยินจากเจ้าของ
วันตัดเก้าครั้งแล้วนะ
โอ
อืม
หลังจากใช้ไปนะฮะ
เค โอเค
ครับ
ครับผมโอเครายการเอโจวาไรตี้เพื่อพี่น้องเกษตรไทยฝากไว้ตรงนี้กับตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงโดย
พัทลุง
อาจารย์ทวีนะครับ
นวลเรือง
เจ้าของสวนเกษตรประยุกต์ครับ
เจ้าของสวนเกษตรประยุกต์นะครับที่อำเภอ
อืม
อำเภอศรีบรรพต
อาจารย์ฝากเบอร์โทรเผื่อไม่ใครต้องการสอบถามอาจารย์เรื่องต่างๆเนี่ยคอนโดมิเนียมพืชผักผลไม้เนี่ย
อ่า
ฝากด้วยเลยครับ
ครับอ่ะ
ศูนย์หกสองเก้าเจ็ดสี่แปดแปดเก้าศูนย์ครับ
ติดตามใน Facebook ช่องไหนบ้างครับ
อ่าทวีนวลเรือง
ทวีนวลเรืองเลย
เอาพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลย
ครับผม ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ทั้งสองมีเฟซ
ทวี นองเรือง
นวลเรืองนวล
เอานวลเรืองนะครับพิมพ์เข้าไปครับว่าทวีนวลเรืองก็ใน Facebook ก็เจอกับอาจารย์ทวีให้ความรู้ปรึกษาเกี่ยวกับ
นวลเรืองครับผม โอเค ครับ ได้
เกษตรกรไทยครับวันนี้อาจารย์ที่เกษตรไทยกับอาจารย์ทวีลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครั บบ๊ายบา ย เทคโนโลยีเร็วเกณฑ์ครับบ้านสุภาพราพัฒน์